ในวันนี้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ สาม ของโรงเรียนบ้านหนองปลิง ได้จัดนิทรรศการเพื่อให้น้องๆ คุณครูทุกท่านได้มาเยี่ยมชมผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ สาม ครูฝึกสอนสำหรับงานศิลปะต่างๆ คือคุณครู Weeraphan Zaejung เวลานับต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่สมควรมากแล้ว ขอเชิญคุณครู Weeraphan Zaejung เป็นผู้เปิดงานในครั้งนี้ค่ะ
อ่ะล็อกมาเดินตามครู
เปิดเบาๆพี่บอลที่ใครเปิดดังๆ เฮ้ย
ค่ะ อันนี้เป็นซุ้มสื่อผสมผสาน อันนี้เป็นได้แรงบันดาลใจมาจากเวลาเทน้ำจากแก้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่อยู่อาศัยของนางเงือกค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นซุ้มหน้าบ้าน อันนี้เป็นน้ำพุค่ะ
นี่คืออะไร
อันนี้ไม้เก็บลูกชิ้น
ออกแบบออกแบบเก้าอี้ แล้วรับแรงบันดาลใจ อันนี้คืออะไร
นี่อันนี้เลี้ยงสัตว์
เอาไปเลี้ยงสัตว์
ค่ะ